สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily อีกกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมขอบอกกันก่อนเลยว่าตัวของผมไม่ได้มารีวิวหนังหรือว่ารีวิวซีรีส์เกี่ยวกับ Marvel ให้กับทุกคนได้ฟังกัน แต่วันนี้เนี่ยขอมารีวิวเกมกันสักหน่อยนะครับผมอย่างน้อยเกมนี้ก็เป็นเกมเนื้อเรื่องเล่นคนเดียวหรอวะ ไม่ใช่เกมออนไลน์นะครับ นั่นก็คือเกม Black Myth Wukong นั่นเองนะครับผมหรือว่าเกมเรื่องราวของตำนานไซอิ๋วหงอคงนะครับ แต่จากที่ผมเล่นดูแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของผมก็ไม่ได้รู้เรื่องราวของหงอคงสักเท่าไหร่ แต่เรื่องราวเนี่ยนะครับผมมันเป็นเรื่องราวหลังจากที่หงอคงเนี่ยโดนผนึกไปแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเผ่าลิงที่จะมารวบรวมสิ่งของของหงอคงเพื่อไปปลดปล่อยหงอคงออกมา อันนี้จากที่ผมเข้าใจนะ ที่ผมเล่นมาประมาณแบบ ชั่วโมงกว่าๆกับ 2 ชั่วโมงเนี่ย โดยเกมนี้นะครับผมพูดง่ายๆเหมือนแบบ Dark Souls อะแต่ก็จะให้อารมณ์เหมือนแบบเป็น God of War ด้วยเป็น God of War เวอร์ชันจีน เพราะว่าก็จะเป็นตำนานเทพจีน เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพจีนนั่นแหละ แล้วก็เอาตัวละครเนี่ยเป็นลิงมาเอามาเล่นเป็นเหมือนหงอคง แต่ลิงที่เราเล่นจริงๆเนี่ยนะครับผมที่แบบว่าหลังจากฉากเปิดตอนแรกอ่ะจะเป็นฉากที่เราได้เล่นหงอคงปะทะกับเอ้อหลางเสินเทพสามตานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะให้เราไปเล่นอีกตัวละครหนึ่งเป็นเหมือนลิงง่อยอ่ะเป็นลิงที่ยังอ่อนอยู่ไม่ได้โหดเท่าหงอคงอ่ะไอ้ลิงง่อยตัวนั้นมันก็โหดอยู่ดีแหละแต่โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเนื้อเรื่องมาอีกที ขอไปทำความเข้าใจในวันพรุ่งนี้มาก่อนละกันนะครับผมวันนี้เนี่ยขอเล่นให้แบบหนำใจก่อน คือตอนนี้ซื้อมาแล้วก็เล่นมาประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วจากนั้นก็ออกมากินข้าวแล้วก็กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเล่นมาชั่วโมงครึ่งเนี่ยอย่างน้อยมารีวิวก่อนดีกว่าว่าเรารู้สึกยังไง เพราะว่าถ้าเราเล่นไปทั้งหมดแล้วอะเดี๋ยวความรู้สึกมันก็จะเป็นแบบเฮ้ยไม่ได้เป็นความตื่นเต้นแบบนี้แล้วเราอาจจะไปสนใจเรื่องอื่นแทน อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นรีวิวแรกนะครับผมสำหรับคนที่เล่นมาชั่วโมงครึ่ง ถามว่าตัวของผมเนี่ยเป็นแฟนแบบ Dark Souls ไหมก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นแฟนแบบ Dark Souls นะ แล้วผมก็เคยเล่นมาน้อยมากๆด้วย อย่างแบบพวก Elden Ring อะไรแบบเนี้ยก็เล่นมานิดหน่อยนะครับผมแต่ก็โดยรวมแล้วอ่ะไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแฟนพันธุ์แท้มาเล่นอะไรเยอะแยะมากมายอะไรแบบนั้น ก็เคยลองเล่นดู แต่แบบว่าบางอย่างอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันยากไปก็เลยไม่เล่น แต่พอมาเล่นอันเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็เหมือนมีความแบบผสม God of War เข้ามาค่อนข้างเยอะ แบบโทนสีอะไรแบบเนี้ยก็มีความแบบ mood God of War มาเยอะอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันคือ Dark Souls ผสมกับ God of War ที่เป็นเวอร์ชันเทพจีน ที่ทำออกมาเนี่ยจุดเด่นสุดๆเลยนะครับผมมันไม่ใช่แบบการต่อสู้ mechanic อะไรของมันเท่าไหร่หรอก คือผมว่าการต่อสู้มันก็หลากหลาย แล้วก็มี skill อะไรให้เล่นไม่น่าเบื่อดี แต่จุดที่มัน peak ที่สุดของเกมเนี้ยมันคือความสวยงามของเกม ที่ทำโลกในตำนานเทพจีนออกมา ได้โคตรอลังการเว้ยแม่งสวยเหมือนดูหนังอะแล้วแบบเปิด 4K เล่นเชี่ยแม่ง มันโคตรสวยจริงๆเว้ยทุกคนอยากให้ทุกคนไปเล่นมากๆมันสวยแบบฟินอ่ะคือแบบโคตรฟินแล้วตัวผมชอบตำนานจีนอยู่แล้วถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรมากอะนะแต่ก็พอจะรู้บางตัวแบบพอจะรู้หลายๆตัวเลยแหละอาจจะไม่ได้บางตัวพอจะรู้เรื่องราว อ่ะสมมติว่าเต็มร้อยไงเราอาจจะชอบมาเวลเต็มร้อยเลย เราชอบเทพจีนเนี่ยอาจจะสักแบบ 60-70 อ่ะก็รู้มาอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้สามารถประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ตรงเนี้ยพอเล่นเกมเนี่ยโอ้กูอยากไปแบบดูเรื่องเทพจีนต่อเลยแม่งเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ของจีนที่แบบว่าทำมาโคตรดีมากๆนะครับผมแล้วตัวละครน่ะคือแบบแม่งทำมาเท่มากแบบหลังสนอย่างเงี้ยแม่งทำมาแบบมึงหล่อเหี้ยๆแบบมึงโคตรเท่อะแบบเห็นแล้วแบบอยากเล่นต่อคือฉากต่อสู้ตัวละครดีไซน์แล้วก็แบบ monster ต่างๆอะเนาะแบบมันทำออกมาได้สวยงามตระการตาคือแบบเอาจริงๆซื้อมาแค่ไม่ต้องไปสนใจ gameplay เอาเล่นตามเนื้อเรื่องไปดูให้ความสวยงามเนี่ยไม่ต้องเข้าใจเนื้อเรื่องอ่ะก็ฟินแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันจะฟินกว่าถ้าเราเปิดภาษาจีนเว้ยแล้วค่อยอ่านซับเอาอะไรแบบนี้แต่ถ้าแบบ ไปเปิดภาษาอื่นนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมเล่นอ่ะเปิดภาษาจีนเลยมันยิ่งรู้สึกแบบฟินอ่ะเหมือนเราเข้าไปในตำนานจีนมากไปกว่านี้ช่วงหลังอ่ะผมเอาหมดอ่ะจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนดูบ้างนิดหน่อยจะไม่ได้ดูเยอะไม่ได้ดูจนจบ อ่ะเขาได้เกมจีนมาแล้วโอ้โหสามทหารเสือเอเชียมึงแบบโคตรเอาอ่ะคือบอกเลยว่า ภาพแม่งสวยมากจริง แล้วแบบคะแนนรีวิวแต่ละสำนักก็ออกมายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับผมเองเนี่ยอาจจะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เล่นมาคือด้วยความที่เราไม่ได้เล่นเกมแบบ single player คนเดียวนานอะ แบบไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเล่นอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเล่นต่ออยากเล่นต่อเนี่ยออกมากินข้าวอัดคลิปปุ๊บสิ่งที่กูอยากทำอันแรกเลยไม่ใช่กลับไปอัดคลิปอะไรต่อเลย กูจะไปเล่นมึงต่อจะขอเล่นต่ออยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่ออยากเห็นแบบบอสเท่ๆตัวใหม่อ่ะอยากเห็นเนื้อเรื่องคือที่ผมเล่นมามันอาจจะแบบมันต้นเกมมากอ่ะเลยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรยากขนาดนั้นแต่ว่าเล่นไปมันก็คงยากขึ้นนั่นแหละตอนนี้ gameplay ไม่ใช่ปัญหาอะไรและสิ่งที่อยากเห็นที่สุดอยากรู้ที่สุดก็คือความสวยงามตัวละครฉากต่างๆ landscape ต่างๆทำออกมาสวยมากๆการต่อสู้ก็ทำมาสนุกไม่เบื่อแล้วก็อยากจะรู้เนื้อเรื่องด้วยว่าแบบมึงจะเอาตำนานจีนมาผูกยังไงจะมีการบิดเบือนยังไงแต่โดยรวมอ่ะคือแบบ perfect นะครับผม คือผมรู้สึกเลยนะหลังจากที่เรามาเล่นเกมออนไลน์บ่อยๆแล้วเราไม่ได้เล่นเกม single player มานานอะ เราอาจจะเบื่อได้ให้เรากลับไปเล่นมันคือผมใช้มาตรฐานนี้เลยว่าถ้ากูรู้สึกเบื่อแปลว่าเกมเนี้ย มันอาจจะสนุกมาก8 เต็ม 10แหละแต่มันอาจจะยังทำให้เราสนุกได้ไม่มากพอที่ทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึก ว่าแบบเฮ้ยกูจะต้องเล่นมึงให้จบอะแต่เกมเนี้ยทำได้เหมือนแบบ God of War อะแบบ God of War มาถึงปุ๊บรู้เลยว่าขอเวลาสัก 3-4 วันไม่ทำอะไรเลยอาจจะทำงานด้วยนิดหน่อยแต่โดยรวมจะใช้แทบจะทุกเวลาทั้งวันเนี่ยในการเล่นเกมผมรู้สึกแบบนี้กับเกมนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เล่นมาประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมง เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ไม่รู้จะหักตรงไหนจริงๆ คือแบบว่าแน่นอนมันอาจจะแบบไม่ได้ชินสำหรับคนที่เล่นแต่เกมออนไลน์มา แต่สิ่งอื่นๆทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆ คือแบบ gameplay มันอาจจะไม่ได้ perfect ทุกอย่างหรอก แต่แบบสิ่งที่มันทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปได้อะมันคือแบบ แค่เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเทพนิยายจีนอะแค่เราไปดูแบบเฮ้ยอ๋อโลกเทพนิยายจีน ถ้ามันถูกสร้างมาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วตัวละครก็ไม่ได้ทำมาเก้ๆกังๆอะทำให้มันสมเกียรติทำให้มันเท่ทำให้มันรู้สึกว่าเราตั้งใจทำมันออกมาจริงๆอะอันเนี้ยคือแบบใช่เลยเห็นถึง potential เลยว่าโอ้ตำนานจีนอะจริงๆมันโคตรน่าสนใจ ถ้าเราทำมันออกมาไม่ให้เป็นตัวการ์ตูนไก่กาทำออกมาให้มันแบบยิ่งใหญ่ทำออกมาให้มันแบบสมราคาของความยิ่งใหญ่ตำนานของมันอ่ะมันดูแบบโอ้เท่มาก แบบไอ้สี่จตุโลกบาลในตอนแรกเงี้ยมาแม่งตัวโคตรใหญ่แม่งดูแบบมึงแบบอลังการอ่ะมันดูแบบ น่าเล่นอ่ะมันดูเหมือนเราดูGod of War อ่ะแบบขนาด God of War ทำเทพนอร์สออกมาดูไก่ไก่กากาถูกไหมคือมันไม่ได้ดูแต่งตัวเวอร์วังอลังการมันยังสนุกได้เลยอย่างบาวเดอร์อย่างเงี้ยทำออกมาโคตรเท่เลย แต่แบบตออย่างเงี้ยนะในภาคแร็กนาร็อกอ่ะโหผมก็แอบเซ็งเหมือนกันว่ามึงทำออกมาเป็นไอ้ลุงอ้วนอ่ะมึงแน่ทำให้มันเท่กว่านี้หน่อย หรือแบบโอดินอย่างเงี้ยดูเป็นตาแก่ที่ดูไม่เท่เลยอ่ะผิดกับแบบภาค God of War ภาค3อย่างเงี้ยที่เราไปดูแบบตอนบุกเทพกรีกปีนเขาโอลิมปัสโอ้โหแต่ละเทพแต่ละตัวมันเวอร์มากอ่ะโพไซดอนแม่งอย่างเวอร์ซุสแม่งอย่างเท่เฮดิสแม่งแบบมาดูโหดมาดูเป็นเจ้านรกอ่ะแต่พอมาเทพนอร์สมันดูไม่เท่มาก แต่โดยรวมทุกอย่างยังไปกันได้ยังทำให้เราสนุกกับเนื้อเรื่อง แต่ผมพูดตรงๆนะ ผมรู้สึกว่า ภาค 3 สนุกที่สุด ภาค 4 รองลงมา แล้วค่อยเป็นภาค 2 ภาค 1 ภาค 5 เนี่ย ไอ้แร็กนาร็อกอ่ะผมยังไม่ได้อินกับมันขนาดนั้น ตอนที่ผมเล่นนะ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องพอมันต้องไปเล่นตัวลูกด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ได้แบบ เฮ้ย นี่มันเริ่มไม่ใช่God of War ที่กูชอบละ แต่มันก็ยังสนุก มันก็ยังทำให้เราเล่นต่อจนจบไปได้อะไม่ได้รู้สึกว่ากูจะปิดเกมกลางคัน ยังไงซะก็จะไปให้จบ เกมนี้ก็เหมือนกันครับ 10 เต็ม 10 อยากแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเองเลย หรือถ้าใครขี้เกียจเล่นเอง ไปดูคน cast เกมดัง ๆ เอาก็ได้นะ ผมมั่นใจว่าแทบจะทุกเจ้าอ่ะมึงต้องมาเล่นเกมนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นเองก็แนะนำเลยว่าเกมเนี้ยแม่งสุดยอดจริง ๆ แล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นในช่วงแบบสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้นะ ก็คงจะมีแบบคลิปเกี่ยวกับตำนานเทพจีนเนี่ย ขอมาลงในช่อง Comic World ด้วยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวโอ้ย Black Myth Wukong ที่แบบว่า ฟินสุดๆ แล้วก็รอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Comic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิป